สวัสดีครับเช้าๆครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ท่านใดที่อยู่แถวหนองบัวลำภูนะครับก็คงคุ้นกับวิถีอีสานเนาะบ้านเฮาเนาะกระชินึงข้าวเหนียวจะเศร้าอันนี้อุ่นเข่าอยู่ครับหลังจากที่เรา จัดรถจัดลาเรียบร้อยนะครับก็ ไม่ให้กับเขากินเองครับอยู่ผู้เดียวก็ตามภาษาผู้เฒ่าโซทีมครับผมน่าว่ากันไปครับก็ นี่เดี๋ยวเราจะ ทำเมนูเด็ดครับมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดขัวหนูกันครับ เรามาดูกันว่าขัวหนู สไตล์ผมทำยังไงมาเบิ่งกันครับครับ เราก็เห็นกันกันประมาณนี้ อันนี้คือหนูครับ ไปหามาได้เมื่อคืนนี่ไหมตัวบักไงนึงก็ ครัวกินผู้เดียวอาซิบเบิร์ดเดี๋ยวเอิญมูมากิน เครื่องเทศก็เรียบร้อยครับก็จะมีตะไคร้ หอมโขลกนะครับอันนี้หอมโขลก ใส่พริกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ นี่ขาดไม่ได้ก็คือหอม เอาไว้ขัวนะครับมา เรามาเริ่มกันเลย ก็ ต้องสับ นะครับ ตะไคร้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาไปโขลกกับหอมนะครับ แล้วก็หาเอาแถวนี้แล้วครับ ข้างหลังโชว์รูมเผอิญ มีตะไคร้อยู่หนึ่งกอ แล้วก็มีข่าด้วยโอ้เยี่ยมมาก เดี๋ยวเราจะ เริ่มโขลกกันนะครับสำหรับ หอมกับ ตะไคร้นี่ขาดกันไม่ได้นะครับเราต้อง นี่ครับประมาณนี้นะครับ ขาดไม่ได้เลย หอมชวนชิมนะครับโขลกให้มันแหลกๆเด้อ แหลกๆเพื่อที่เราจะ นำเครื่องเทศชุดนี้นะครับ เอาไปคั่ว แห้งๆซะก่อน คลุกกับหนูนะครับแล้วเราค่อยปรุง น้ำใส่น้ำพอกลุ่มกริ่มเข้าไป เนาะถึงจะอร่อยว่างั้น จำไม่ค่อยได้หรอกครับบริเฮ็ดโดนแล้ว พออยู่กรุงเทพมาโดน ก็เลยกลายเป็นว่า ต้องมานั่งทวนกันใหม่ครับผมก็โขกประมาณนี้แล้วครับเพราะว่าได้เฮ็ดเลิศหรูอลังการปานใด โอเคทีนี้เราก็มาจัดการ ของสดกันครับก็คือหนู ตัวนี้นี่เองนะครับ การหั่นครึ่งเลยนะครับแล้วก็จะสับเป็น ชิ้นประมาณนี้เลยนะครับ เขียงได้ใจขนาดครับพี่น้องครับ สั่งทำพิเศษ น้องแถวบ้าน ทำมาให้ เป็นไม้ขาม ว่างั้นนะ เป็นไม้ขามเก่าแก่ แม่ หนูพุกหรือหนูบ้านเฮานี่ก็ไฟดีดีครับ อืม เป็นเมนูเลิศรสของชาวอีสานและ ฝั่งเหนือนะครับก็กินคล้ายๆกันนะครับ ไม่ว่าจะปิ้งนะครับหรือว่าจะคั่วขึ้นกระไดนะครับ โอเคหลังจากเราสับ ชิ้นส่วนของหนูเรียบร้อยเดี๋ยว เดี๋ยวเราซีเอาไป คลุกเคล้ากับ เครื่องเทศแล้วก็เอาไปคั่วนะครับไปดูกันครับหลังจากเรา ได้หนูสับแล้วนะครับ เราก็จะเอา หอมกับตะไคร้นี่นะครับ คลุกลงไปเลย นะครับ อันนี้ทำแบบอีสานบ้านเฮาจริงๆนะครับมือล้วนๆครับ ผมก็จะใส่ เกลือเล็กน้อยนะครับเพื่อความ กลมกล่อมของการคั่วนะครับนะใส่พอประมาณนะครับ พอให้มันนัวนะพี่น้อง กับประมาณนี้เนาะผมก็ มือไม่ดอก โอเคแล้วก็คนกันเลยครับ ประมาณนี้ครับคนเข้าให้กันให้เข้ากัน ไม่ใช่ให้กันโอเคโอ้ไม่ก็เดี๋ยวเราซีเอาไปข้างไฟได้ไหมเรา คลุกเคล้ากับเครื่องเทศนะครับตอนนี้ก็ เอามาคั่วไฟก่อนนะครับเพื่อให้ หนูมันสุก นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆครับ จนเนื้อมันสุกครับ เขาจึงค่อยใส่ผักใส่น้ำปลาแดกใส่จักหน่อยน้ำปลานิดหน่อยผงชูรสนิดๆนังสี่ครับ กะสิแซ่บตัวบานเนี่ย ส่วนข้าวโอ้ ก็สุกแล้วนะครับข้าวเหนียวเฮา วิถีบ้านๆครับคนอีสานคุ้นเคยกันดี ผมก็ คนอีสานแล้วครับแต่ว่าไปอยู่กรุงเทพมาโดน ก็ ถือโอกาสนะครับ ไม่เห็ดขัวหนูกินนี่แหละครับผม โอเคหลังจากที่เรา พูดอ่ะ นะฮะ คั่วแล้ว โอ้หอมคักพี่น้องเอ้ย แม่ซิมหน่อยสิ รสชาติเยี่ยมมาก ส้มเจ้าของเองก็เป็นพี่น้องเอ้ย แล้วก็ จะหยอดนิดหน่อยนะครับก็อาหารเลิศรสครับ กะสิมีน้ำปลาร้านิดหน่อยนะครับแล้วก็หยอด ประมาณนี้นะครับ ใส่หลายมันสิแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยว่าสั้นเพิ่นว่า อันนี้คือกันครับผงชูรส อ่ะ ประมาณนี้ครับ โอ้มาเด้อพี่น้องอย่างเข้าบ้านนี่หอม หอมห่วยๆอยู่ หอมปลาแดก แล้วก็ขาดไม่ได้เลย ผมจะใส่ เขาเรียกว่าลูกโดดครับบ้านเฮาเอิ้นพริกขวนจักหน่อย แม่ ละ ใส่ลงไป คนซะหน่อย นะครับ นี่แหละครับวิถีชีวิต ของหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาครับได้กลับมาอยู่บ้านก็ เป็นคน มักเฮ็ดกับข้าว แน่อยู่ก็บ่ได้ว่าเก่งหลายครับ ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ แล้วก็จะเติมน้ำหน่อยเพราะว่า ใส่น้ำหน่อยๆมัน บ่ได้สดไหมพี่น้อง ก็นี่เลย ใส่น้ำเข้าไปพอกรุ่มกลิ่มนะครับ ใส่หลายๆมันสิแซ่บหลายคือว่า อ่ะหลังจากนั้นเราก็ ใส่ผักหอมผักชีลงไปครับ พูดเลยอ่ะ โอ้ก็สีเข้ากันได้บาด เราก็จะคนกันเล็กน้อยครับ อันนี้คือสูตรผมเองนะครับไม่ใช่ว่า อัน เอาก็เฮ็ดจังสั้นจังซี่เนี่ยประมาณนะครับผมก็เฮ็ดซ้ำพอเจ้าของ ได้อยู่ได้กินนี่แหละครับพี่น้องครับหนูก็หาเอาเลยครับไปหายิ่งเอา เฮ้อ หลังจากนั้นก็รอให้ หม้อเดือดนะครับแล้วก็รอให้มันสุกแล้วก็ตักกินได้เลย